สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Grim Soul Survival นะครับ ไม่ได้เล่นเลยมาพักใหญ่ๆ อ่ะ ก็คืออัปเดตเกมเรียบร้อยนะครับ เทศกาลฮาโลวีนวนกลับมาอีกแล้วนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอจัดก่อนนะ กำลังงงอยู่ว่าล่าสุดที่ผมเล่นไปอ่ะ ผมเล่นไปตอนไหน เหมือนจะไปฟาร์มที่ถ้ามีเลื่อยแบบนี้คือไปฟาร์มตรงเกวียนมาใช่ป่ะ เออ ก็ เลเวลยังเก้าสิบเก้าอยู่เลยทุกคน มันยังไม่ร้อยสักทีครับ ทำไมถึงอยากเลเวลร้อย เพราะว่าถ้าเราเลเวลร้อยใช่ไหม เราสามารถเอากุญแจที่เราแบบได้รับจากเพื่อน จากเพื่อนๆนะครับ ที่เรา add เพื่อนไปเนี่ยก็จะสามารถ อ่า เปิดหีบได้นะครับ ซึ่งในหีบมันก็จะมีของแบบแต่ว่าของอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ มีอะไรมาใหม่แล้วเนี่ย การล่าเลือดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้คัมภีร์มาอีกแล้ว คัมภีร์นี่ผมเคยใช้แค่ครั้งเดียวคือคัมภีร์ที่อัปเกรด เขาเรียกอะไรนะ เติมเลือดให้เพื่อนนะครับ ครั้งที่แล้วอ่ะ เออ ถ้าใครยังจำได้นะ ไม่ได้เล่นมานานกันอย่างที่บอกเนี่ย ทำไมถึงเลิกเล่นไป ตอนนั้นป่วย ใช่ ก็เลยแบบลดเกมที่เล่นลงเหลือแค่แบบที่เราพอจะทำไหวนะ ตอนนี้ก็เออ ค่อยๆทำไปทีละนิด เอ้า <laughs> เออ ลืมไปว่าปุ่มมันสลับกันนะครับ สำหรับเกม Last Day on Earth กับ กับเกม Grim Soul นะ แต่ Grim Soul ไม่กระตุกทุกคน ไม่เด้งด้วยนะครับ แต่ Last Day เด้ง เด้งเอา เด้งเอาเลยอะ เออ แล้ว แล้วเป็นกันหลายคนด้วยนะ แต่เกม Grim Soul คือเกมสไตล์เดียวกับ Last Day on Earth ครับ แต่ Grim Soul ไม่เด้ง หรืออย่างนี้หรือเปล่า เออ อาจจะ อาจจะมีส่วนมาจากการที่ของเต็มบ้านเราก็ได้นะ <laughs> ของเต็มบ้านของเยอะไง เราเติมไปเยอะมันก็เลยมีแบบฟังก์ชันเยอะมากขึ้นนะ ก็เลยกินพื้นที่โทรศัพท์มากยิ่งขึ้น กินแรมมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้มันก็เลยเด้งปะ ก็มีส่วนนะ อืม สายเติม แต่เกมนี้ผมไม่ได้เติมสักบาทนะทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถ้า ยี่สิบเก้า บาทแล้วได้กระเป๋าผม ผมจะเติมเลยอะ <laughs> ไม่น่ามีราคานี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะไปทำอะไรนะ เดี๋ยวผมไปเช็คที่ค่ายเทวทูตเลือดก่อน เออ ว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนผมเล่นไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ ไม่ได้แบบเล่น อ่า เอ๊ะทำไมโล่ เฮ้ยเขาปรับโล่ใหม่อะกราฟิกสวยขึ้นนะโล่อะ เนี่ย ปกติมันเป็นโล่อีกแบบนึงอะ อ่ะดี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  ก็มีการปรับกันบ้างนะ ใช่ไหมโล่มันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> โล่ไม้มันเป็นอีกแบบนึงไม่ใช่เหรอแบบวงรีอันนี้มันกลมๆนะครับ แต่เดี๋ยวละที่มีการปรับนะ อืม พูดถึงเกมนี้กับเกม Last Day เกมนี้จะค่อนข้างยากกว่านะครับ คือเกมนี้มันจะไปคล้ายๆกับ Last Day ตรงที่อยู่ในโหมดแคนนะ การเติมเลือด การฮิวเลือดอะไรจะลักษณะนั้นเลยครับ จะช้าๆหน่อย เออ แต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยมีแบบบั๊ก เขาเรียกอะไรเทคนิคบั๊กกำพงกำแพงไม่มีนะครับ ในเกมนี้ มีวิธีที่ทำให้ได้ของไวไหม การจะได้ของไวในเกมนี้ไปเล่นมอดครับ <laughs> ใช่ไหม เห็นมีคนบอกพี่ผมได้เล่นมอดนี่ผมของเต็มเลย ใช่สิมอดมันเติมได้ใช่ป่ะ เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ มันมันอะไรอะ มันต้องอะไรนะ ใช้คำว่าเติมไม่ได้เติมมันคือเติมเงินใช่ไหม มัน มันเอาของได้เลยอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน อยากลองเหมือนกันแต่ว่าเออเล่นแบบนี้มาแล้วอะเล่นแบบนี้ไปเถอะเรื่อยๆ ก็เอาเท่าที่เราเล่นได้ครับ เออมันต้องมีความ ทรหดกันนิดนึงนะ กับการเล่นเกมแนวนี้ นี่จัดของมาจะห้านาทีแล้วครับ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย เฮ้ยมันมีผงกระดูกมาอีกแล้วอ่ะ ผงกระดูกอันเก่าผมเก็บไว้ประมาณสี่ร้อยกว่าครับ แล้วก็ ก่อนเข้าเกมมาผมไปเปิดไพ่ ได้ผงกระดูกมาห้าร้อยครับ เดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะแลกของอะไรได้บ้างไป อ่าเซบาสเตียน เอ้ยไม่ใช่เซบาสเตียนอะแจ็คจอมละโมบนะครับ เครื่องรางของ อันนี้คือเครื่องรางเหรอ ไม่ใช่เคียวเหรอ โอ้ยมีโล่ มันน่าจะมีแบบตู้เก็บของเก็บของให้หน่อยนะ เดี๋ยวค่อยมาเติมเราไปอาหารก่อนครับ สวัสดีพ่อครัวไม่เจอกันนานเลย อันนี้ผมทำค้างไว้เหรอ อุ๊ยเมนูใหม่ครับ เอ่อต้นหอมทอด ผัดกับข้าว <laughs> เหมือนจะแลกของเลยด้วยนะอันเนี้ยเมนูเนี้ย แต่เก็บไว้ก่อน เอ่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอผมดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะแลกไปเลย แล้วเดี๋ยวเอาเก็บที่บ้านครับ ทีดึม มันคือกล่องอาวุธใช่ไหม ดาบ อุ้ยเลเวลสี่หรอ เอาเก็บไปที่นี่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม จะลองไปที่ป่ากับเขาดูก่อนว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ จากเดิม มันยังเป็น มันยังเป็นภาพแบบสวยๆงามๆอยู่หรือเปล่านะ ไปครับ let's go เฮ้ยมันมี quest ด้วยนะเนี่ย ป้องกันวิหาร อันนี้ quest หลักของผมบทที่สามนะครับ ไม่ได้อัพอะไรเลย มีอะไรบ้างเนี่ย ฆ่าหมี ฆ่าอัศวินต้องสาป ฆ่าคนแพร่เชื้อ เปิดหีบใน Dungeon Forsaken ผลิตผ้า ผลิตหีบอะไร อุ้ยเยอะแยะ มีอะไรให้ทำเยอะแยะครับ ด้านบนมันแจกของเนอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีที่ ร้อยเก้า สองร้อยเนอะ เติมสองร้อยมีตู้เก็บผ้าด้วยเหรอ เออ ยังยังยังห้ามใจไว้ก่อน ค่าใช้จ่ายเดือนนี้เยอะ อย่าเพิ่ง <laughs> นะเก็บของฟาร์มไปเรื่อยครับทุกคน ก็คือจะฟาร์มจนกว่าจะเลเวลเก้าสิบเก้านะ ค่อยๆทำไปครับ จุดมุ่งหมายของเราตอนนี้ไม่ใช่อีเวนต์หรืออะไรครับ จุดมุ่งหมายของเราคือ เลเวล ให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ตอนนี้เราก็เอาเลเวลร้อยให้ได้ก่อนนะครับ คือตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลเก้าสิบเก้ามาสองเดือนกว่า ตั้งแต่หายไปนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นะ พอดีเอออ่ะเข้ามาหน่อยแล้วกันมีคนขอมาก็อ่ะ ขอแล้วอย่าลืมแวะมาดูนะ <laughs> ทำให้แล้วครับ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรครับ คือเล่นเกมไปเพื่อรอเทคนิคจากหลายๆคนแค่นั้นเอง <laughs> สำหรับเกมนี้ มีคนเล่นเกมนี้เยอะไหม ไม่แน่ใจนะ ใน ใน YouTube นี่มีคน ถ้าจะดูก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ผมเล่น คือเกมนี้ผมเล่นแบบชิลๆเลยครับทุกคน ไม่ได้แบบ บูล้างผลาญแบบสไตล์ Last Day Last Day นี่จะเป็นสายสะสม แล้วก็ทำคลิปเพลินๆนะ แล้วเดี๋ยวนี้ Last Day มันปรับใหม่แล้ว แล้วก็มีน้องขอแบบพี่เริ่มเล่นใหม่แต่แรกให้ดูหน่อย <laughs> คุณพระ อ่ะ เดี๋ยว ยังไงดี จริงๆก็มันก็ทำได้ครับ แต่เกมมันยังกระตุกไงอย่างที่บอกอะมันเด้งออกอะครับ พอเกม Last Day มันเด้งออกอะผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่นะ แต่เหมือนอีเวนต์ฮาโลวีนจะมาแล้วเหมือนกันนะสำหรับ สำหรับ Last Day ก็ เฮ้ย <laughs> ก็คือต้องไปเล่นบน Android แล้วก็เอามาตัดต่อ บน iPhone นะครับ ขอบนหน่อยนะ ขอบนหน่อย คือมันก็ทำให้ยากขึ้นนะ แต่ว่า อืม เนี่ยผมกำลังงงว่าเกม Grim Soul มันเป็นสไตล์เดียวกับ Last Day on Earth ก็คือแบบคล้ายๆกันเลยอ่ะ แต่ว่าเกม Grim Soul ไม่เด้งนะครับ ไม่กระตุกเลย แต่ Last Day นี่คือแบบ โอ้โห ห้านาทีเด้ง หกนาทีเด้ง น้องที่เล่นบนแอปจำลองก็เด้งนะครับ บนคอมก็เด้ง iOS iOS เด้ง ใช่ แต่ว่าเป็นบางรุ่นนะ เห็นน้องใช้บางคนใช้ สิบสอง Pro ไม่เด้ง อืม <laughs> มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ คือ อ่า แมปนี้นะครับ พูดถึงแมปนี้ แมปป่าก็ยังเป็นสไตล์เดิมนะ คือปรับมาใหม่ มีเขาเรียกว่าสวยมากยิ่งขึ้นนั่นแหละ เห็นไหมครับ ก็ป่าดูมีความเป็นป่ามากยิ่งขึ้นนะ มีความเขียวชอุ่มมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะแวะไปที่ อ่า ตีนเขาเหล็ก ใช่ไหม จำชื่อไม่ได้ มันเรียกแบบนี้ป่ะ คือถ้าเล่นหลายเกมแล้วมันจะมึนงงหน่อย เฮ้ย รู้สึกว่ามันมันมี quest ฆ่าหมี สองตัวมั้ง เออ ก็ไปทำ quest เอาเท่าที่ไหวครับ อย่างที่บอกนะ เราไม่ได้แบบจ๋าอะไรขนาดนั้นครับ กระเป๋าเราก็ยังเป็นกระเป๋ากากๆอยู่นะ ที่เก็บของได้ไม่เยอะ คือช่วงที่ได้กระเป๋า กระเป๋าอะไรนะ กระเป๋าฟรีอ่ะ กระเป๋าเลเวลสามฟรีมาตอนนั้นเราก็ยังเล่นไม่เป็นไง ไม่งั้นเราก็จะเก็บกระเป๋านั้นไว้เก็บของกลับบ้านอย่างเดียวครับ ฟาร์มของรัวๆแบบนี้นะ เสียดาย มารู้ในวันที่มันสายไปครับ ในวันที่กระเป๋านั้นตกไปแล้วเรียบร้อย ไปเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งครับ นั่นก็คือตีนเขาเหล็ก อ่า เลเวลหนึ่งนะ ผมอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ฟาร์ม ฟาร์มอยู่แค่นี้แหละ คือถ้าไปที่อื่นมันต้องแบบ อื้อหือ มันต้อง คือมันต้องเล่นหนักจริงๆเกมนี้ครับ กว่าจะฟาร์มของแต่ละอย่างได้ เราก็เล่นตามสไตล์แล้วนะ อย่างที่บอกครับ มีเวลาเล่นก็เล่นเท่าที่เราไหว เมื่อกี้ภารกิจสำเร็จก็คือย่องตีนะครับ ย่องไปที่ทางด้านหลัง อ่า ได้ของมาค่อยๆทยอยมาครับ พัวนี่ฟาดเลย คือไม่ ไม่ช่วยนะ <laughs> ไม่ขอช่วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้พกอาวุธแรงๆมาตีนะครับ เราจะเก็บอาวุธไว้ แต่ถ้าเราช่วยเราก็ เราก็จะได้เศษเสี้ยวของอะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาไว้อัปเกรดได้อะ อัปเกรด ซึ่งถ้าเราอัปเกรดมันก็จะแบบเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ให้เรานะ ไอ้อย่างผมเลือก ผู้ฝึกหัดโรคระบาดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ คืออะไรเทือกๆนี้แหละ ผมเรียกชื่อเต็มไม่แน่ใจว่าใช่ไหม เนี่ย แล้วดูไปสู้กับเขาว่าอาวุธเราก็ตีเข้าแค่ยี่สิบ ดูดินะ เออ เขาตีเราหกสิบสาม เราตีเขายี่สิบ แล้วเราไปหาเรื่องกับเขาทำไม บางทีเราก็ต้องดุเขาหน่อย <laughs> เราต้องเตือนสติเขาหน่อยนะว่าแบบ คือเราจะไปช่วยเขา เราต้องดูตัวเราด้วย เราต้องดูตัวเราด้วยนะว่าสู้ไหวไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ไหวแล้วไปช่วยเขานะ เราจะโดนตีนมาแทนนั่นนะ เนี่ยบางทีผมก็ไม่ช่วยผมก็ปล่อยไปเลย ตุยก็ตุยไป ดีกว่าเราตุยอีกคนนึงนะ ตอนนี้คือเราต้องพยายามเก็บผงกระดูกใช่ไหมเพื่อเอาไปแลก <sighs> อ่ะลุยต่อครับ นี่เขตอาคมนะทุกคนเขตอาคมตรงนี้ก็ เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็คือเอาไว้กันผีอะแต่ว่า เรามาช่วงกลางวันเนี่ยครับเราก็ไม่ต้องกลัวมัน เออยกเว้นแบบมากลางคืนเพราะว่าผีอะมันสู้ไม่ได้ไงเราอะสู้ผีไม่ได้นะ แต่ว่าผีมันกลัวอย่างหนึ่งครับก็คือไฟ ถ้าเราถือคบเพลิงปุ๊บมันจะหนีเลยอะ แต่ว่าไฟก็ทำ damage มันไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าเขาปรับหรือยังนะแต่ผมว่าน่าจะยังไม่ปรับหรอกสไตล์เกมมันอย่างนี้ เกมนี้ add เพื่อนเข้าข้ามค่ายได้ไหมคะ add เพื่อนข้ามค่ายได้นะ Android กับ iOS อะไรแบบเนี้ยข้ามได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนนี่ต้อง ต้องยังไง เล่นกับเพื่อนรู้สึกว่าจะต้องอยู่ภาคีเดียวกันอะไรแบบนี้ไงแล้วก็ส่งของแลกของกันมั้ง ใช่ป่ะ เออ ไปทุบ อันนี้ผม ย้ายเครื่องมาเล่นบน iPhone สิบเอ็ด นะครับเนี่ยไม่กระตุกเลยครับไม่ ไม่เด้งออกเลยยาวๆครับเล่นยาวๆเล่นมาแล้วประมาณสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย ไม่เด้งออกแต่ แต่ไอ้ Last Day on Earth อะผม ลองเอามาเล่นบนเครื่องนี้ดู เข้าแป๊บเดียวเด้งออกไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยเออ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นน้อยลงยังไงไม่รู้นะเกมนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเล่นแบบทุกวันไง โอเคก็ ดูซิมีของอะไรมั่งอ่าได้ ผงกระดูกนะครับ อยากได้เอาอยากเอาของสามอย่างกลับบ้านเดี๋ยวนะ เนื้อสัตว์มันยังทำไม่เสร็จเลยหนังสัตว์เอาไหม เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็คลิปนี้ จะประมาณนี้แล้วกันนะไม่มี intro เกมนะข้างบนเพราะว่า intro อยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องที่ใช้ในการตัดต่อ เครื่องหลักอะ ที่เล่นเกมนี้ประจำนะครับก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีดูก่อนว่ามีคนดูเยอะไหมถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวจะได้ทำเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ ใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคมีอะไรแนะนำก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้นะ โอเคนะครับ เอาฟาร์มไม้กลับบ้านแป๊บหนึ่งแล้วกัน ทำอาหารด้วยกองไฟ สองกองเหรอ ภารกิจล่าเลือดสำเร็จโอ้อีกนาน ใช่ไหมอีกตั้งห้าอัน ทำเพลินๆไปแล้วกัน โอเคหมดแล้ว ต้นไม้ไม่มีแล้วก็ไปแล้วนะไปจริงแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยนะบ๊ายบาย